สวัสดีค่ะ พบกับ Nee Nee Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆพับดอกรักนะคะ น่ารักค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ ตัดริบบิ้นมาสามเส้นนะคะ ยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ พับให้เลยครึ่งหนึ่งนิ้วนะคะ เอาด้านยาวไว้ด้านบนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขึ้นฐานสามก่อนเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งของเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สาม ลอดมาค่ะ อย่างนี้ค่ะ เราจะพับแยกขึ้นไปหนึ่งเส้นนะคะเบี่ยงไปด้านขวาค่ะ บนนะคะ ขวาบนนะคะ เราจะแยกมาหนึ่งเส้นค่ะ เบี่ยงไปซ้ายบนค่ะ ซ้ายบนนะคะ เราจะแยกลงมาหนึ่งเส้นค่ะ เพื่อที่จะมาลอด ขาแรกที่เราพับไปนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยเลยค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นจับขึ้นมาสามขาค่ะ โดยเริ่มต้นจากขาซ้ายมือนะคะ หนึ่งค่ะ เส้นที่สองนะคะ ทับเส้นที่แรกค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ เหลือข้างข้างล่างสามข้างบนสามนะคะ เราจะสลับขึ้นเลยค่ะ จนครบทุกเส้นนะคะ หนึ่งเส้นค่ะ สองเส้นค่ะ สามเส้นค่ะ เราสลับกันออกอย่างนี้เลยนะคะ ขอโทษ ขอโทษทีค่ะ เราก็จะแบ่งครึ่งริบบิ้นเลยค่ะ เพื่อจะสะดวกกับการทำนะคะ แบ่งอย่างนี้แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ ข้างหน้าเราจะมีสองเส้นนะคะ ข้างบน เอาเส้นขวามือนะคะ ซึ่งเป็นเส้นด้านล่างค่ะ จะสอดเข้าขาแรกออกขาแรกเลยค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดเข้าขาแรกออกขาที่สองเลยค่ะ ได้อย่างนี้แล้วเราก็กระชับริบบิ้นเลยนะคะ กลับด้านค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะวางเหรียญนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยค่ะ เราจะพาดไปด้านหน้านะคะสองเส้นนะคะหนึ่งสองนะคะ เราจะพาดไปสองเส้นนะคะ เส้นด้านหน้านะคะ เราจะพาดไปสองเส้นค่ะ เส้นเส้นนี้นะคะเส้นต่อไปแล้วก็จะพาดไปค่ะสองเส้นนะคะ เหลือสองเส้นนะคะ เส้นด้านขวาเนี่ยค่ะ เราจะสอดเข้าขาแรกออกขาแรกเลยค่ะ เส้นที่สองนะคะสอดเข้าขาแรกออกขาที่สองเลยค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะกลับด้านค่ะกระชับริบบิ้นเลยค่ะ กระชับริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสอดล็อกริบบิ้นเลยค่ะ สอดสองเส้นนะคะหนึ่งสองนะคะ สอดออกไปสองขานะคะนี่คือขาของเขาเราจะสอดเข้าตรงนี้เลยค่ะ ตามแนวเข้าไปเลยนะคะ สอดไปเลยค่ะจนครบทุกเส้นนะคะ ได้อย่างนี้เราก็กระชับริบบิ้นนะคะ ให้เขาสวยหน่อยนึงเสร็จแล้วเราก็จะหงายขึ้นค่ะ ใช้ตัวช่วยนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็ได้ค่ะแต่ต้องกดกลัวดอกเขาเบี้ยวค่ะเราจะสอดเส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวออกเส้นเดียวเลยค่ะ ตัวนี้เราจะเอาขานี้แหละค่ะที่เราสอดได้ละค่ะ กลับหลังหันขึ้นเลยนะคะ ขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ จับเส้นนี้นะคะม้วนค่ะ ม้วนทะแยงซ้ายขึ้นไปเลยนะคะ ม้วนค่ะ ม้วนออกไม่ใช่ออกขวานะคะต้องม้วนออกซ้ายนะคะ ม้วนค่ะ ได้อย่างนี้เราก็กระชับนะคะเสร็จแล้วก็ สอดไปด้านหน้านะคะไปอย่างนี้เลยนะคะเปิดเส้นนี้ขึ้น นี่คือเส้นที่เราจะทำนะคะเราจะมาสอดเข้าใต้เส้นนี้ค่ะสอดลอดสองนะคะ สอดตรงๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อน ดูดีๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อ้าว ขาเรามาออกขาเดียวกันนี่ว่ะเห็นไหม ตาเรามองไม่ค่อยเห็นขอโทษทีนะคะเพื่อนๆผิดพลาดค่ะ สอดขึ้นอย่างนี้ค่ะ สอดขาเดียวนะคะ เรากระชับริบบิ้นมาแล้วเราก็จะนอนไปอย่างนี้ค่ะสอดลอดสองขานะคะ เนี่ยค่ะขาที่เราสอดไปเมื่อกี้นะคะ เราดึงกระชับริบบิ้นนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะ ไปอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ดึงกระชับนิดนึงค่ะแล้วเราก็จะนอนไปอย่างนี้เลยค่ะ สอดลอดไปอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะสอดลอดไปเลยค่ะ ดึงมานะคะ สอดลอดไปเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะกระชับนะคะเราดูกลีบไหนที่เรายังไม่ได้ ตามต้องการเราก็ดึงค่ะ ดึงค่ะดึงให้เขาสวยเลยค่ะ ดึงให้เขาลงมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นกลีบเหมือนดอกรักแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราตัดแข้งเลยค่ะเอาด้านเส้นไปด้านซ้ายนะคะ เอาด้านที่นูนๆที่เราทำไปด้านข้างหน้าค่ะ ดันขึ้นมาค่ะ กดไว้นิดนึงทำเป็นกลีบบัวเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ดันขึ้นไปค่ะ บิดนะคะ สอดขาเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ดันขึ้นไปนะคะ บิดเลยค่ะ ลงขาเดียวนะคะ ดันขึ้นไปค่ะบิดค่ะ ดันขึ้นไปค่ะ บิดค่ะ ดันขึ้นไปค่ะแล้วก็บิดค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆได้แล้วค่ะดอกรักเราก็จะกระชับกลีบนะคะ ตามใจเราเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดเศษริบบิ้นนะคะ หนึ่งนิ้วค่ะเหลือไว้ ดันไปเลยนะคะใส่กลีบด้านหน้าค่ะ ยัดเข้าไปใต้กลีบด้านหน้าค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยแล้วค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเราก็ตาเราก็ไม่ค่อยดีค่ะเราทำริบบิ้นเยอะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Nee Nee Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ